สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมพ์ค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ เจอกันค่ะเป็นคลิปที่ 37 แล้วนะคะ คลิปสุดท้ายก่อนสอบกลางภาคของเรานะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านค่ะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 40 และหน้าที่ 41 นะคะ เราเปิดแล้วก็ตรวจไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เปิดแล้วใช่ไหมคะ ดูคำสั่งค่ะ เขียนแสดงวิธีคิดค่ะ ประโยคสัญลักษณ์และวิธีทำนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เกษตรกรค่ะขายข้าวได้ 250,000 บาทค่ะ เมื่อรวมกับรายได้จากการขายปศุสัตว์ทำให้มีรายได้ทั้งหมด 323,000 บาทค่ะ เกษตรกรค่ะมีรายได้จากการขายปศุสัตว์เท่าใด ข้อนี้ทำอะไรคะ ข้อนี้จะต้องเอามาบวกกันค่ะ แต่ว่าวิธีคิดของเราจะต้องเป็นอะไรคะ เป็นวิธีลบนะคะ เพราะว่าโจทย์เขาถามว่าเกษตรกรค่ะมีรายได้จากปศุสัตว์เท่าไหร่ใช่ไหมคะ เรามาดูเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 250,000 เขียนมาก่อน รวมกับก็คือวิธีบวกนั่นเอง รวมกับรายได้ปศุสัตว์ทั้งหมดก็คืออะไรคะ เราไม่รู้ใช่ไหมคะ ก็ช่องว่างค่ะ เท่าไหร่คะ แล้วก็เท่ากับค่ะ เท่ากับ 323,000 นะคะ จะได้ค่ะ จะได้ตรงนี้ก็คือวิธีคิดของเรานะคะ แล้วเรามาแสดงวิธีทำข้างล่างต่อค่ะ จะได้ช่องว่างนะคะ ก็คืออะไรคะ เราก็ต้องเอามาหาส่วนต่างก็คือเราจะต้องมาลบกันนั่นเอง วิธีคิดค่ะก็คือวิธีลบใช่ไหมคะ วิธีลบเราจะต้องเอาตัวตั้งค่ะ เป็นจำนวนที่มากนะคะ ตัวลบค่ะเป็นจำนวนที่น้อย เรามาดูกันเลยค่ะ เอา 323,000 ตั้งค่ะ ลบออก 250,000 นะคะ วิธีทำค่ะ อันไหนคะเนี่ย ก็คือเกษตรกรค่ะมีรายได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เกษตรกรมีรายได้ทั้งหมด 323,000 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวลบของเราก็คือข้างบนใช่ไหมคะ ขายข้าวได้ค่ะ ขายข้าวได้เท่าไหร่คะ ขายข้าวได้ 250,000 ค่ะ หน่วยเป็นบาท หนูก็เขียนให้เรียบร้อยนะคะ ดังนั้นค่ะก็คือเกษตรกรขายปศุสัตว์ได้เท่าไหร่คะ ก็ลบกันออกมานะคะ ลบกันออกมาแล้วอยู่ที่ 73,000 บาทค่ะ หน่วยของเราเป็นบาทก็เขียนลงไปด้วยนะคะ ตอบค่ะเป็นเลขไทย 73,000 บาท ใส่หน่วยเป็นบาทด้วยนะคะ เราไปดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ข้อที่2นะคะ ชาวสวนขายทุเรียนได้เงิน 890,000 บาทค่ะ หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือ 482,000 บาทค่ะ ชาวสวนเสียค่าใช้จ่ายไปเท่าใดค่ะ ก็ยังไงคะ เราก็ต้องประโยคสัญลักษณ์ก่อนค่ะ วิธีคิดนะคะ ทำเป็นแท่งยาวๆไว้ ขายทุเรียนได้กี่บาทนะคะ ทั้งหมดเลยก็คือ 890,000 ค่ะ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ คือสิ่งที่เราจะต้องหาคำตอบใช่ไหมคะ แต่ว่าหักแล้วเหลือเงิน คำว่าเหลือก็คือเท่ากับนั่นเอง เหลือเงินอยู่ 482,000 บาทค่ะ เราจะต้องมาหาค่าใช้จ่ายที่เขาหักไปค่ะ ว่ามันเป็นเท่าไหร่นะคะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราทำตามโจทย์ก่อนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ชาวสวนขายทุเรียนได้ 890,000 ค่ะ หนูก็เขียนลงไป หักค่าใช้จ่ายก็คือวิธีลบ หนูก็ลบนะคะ หักค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะ ไม่รู้ เราก็ต้องใส่อะไรคะ สี่เหลี่ยมหรือประโยคสัญลักษณ์ไว้นะคะ จะเหลือเงินก็คือเท่ากับค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 482,000 บาทค่ะ วิธีคิดของเราทำไงคะ เป็นวิธีคิดของเราจะต้องทำยังไง เราจะต้องเอามาลบกันค่ะ เพื่อที่จะหาส่วนต่างนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เสียไปค่ะ วิธีลบนะคะ ตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มากค่ะ ตัวลบต้องเป็นจำนวนที่น้อยนะคะ ตัวตั้งของเราจะต้องเป็น 890,000 ค่ะ ลบออก 482,000 นะคะ วิธีทำค่ะ เอาลงมาเขียนนะคะ ข้อความข้างหน้า ชาวสวนขายทุเรียนได้เท่าไหร่คะ ได้ 890,000 หนูก็เขียนลงไปหน่วยเป็นบาทค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเงิน หรือหนูจะลอกมาหมดเลยก็ได้นะคะ แต่คุณครูจะย่อค่ะ เหลือเงินเท่าไหร่คะ เหลือเงิน 482,000 ค่ะ หน่วยเป็นเราเป็นบาทก็ใส่ลงไปค่ะ ดังนั้นตรงนี้นะคะก็คือสิ่งที่เราจะต้องหาคำตอบค่ะ ชาวสวนค่ะ เสียค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่คะ ลบกันออกมาค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 48,000 บาทค่ะ หน่วยเป็นบาทนะคะ คำว่าตอบหนูก็ต้องเขียนเป็นเลขไทยค่ะ ใส่หน่วยเป็นบาทด้วยนะคะ เราเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 41 ต่อค่ะ เราเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 41 แล้วใช่ไหมคะ ดูข้อที่ 3 ค่ะ บริษัทแห่งหนึ่งต้องการส่งสินค้าไปต่างประเทศ ส่งไปแล้ว 624,180 ตันค่ะ เหลือสินค้าที่ยังต้องส่งอีก 530,000 ตันค่ะ บริษัทแห่งนี้ต้องส่งสินค้าไปต่างประเทศทั้งหมดกี่ตัน เรามาหาประโยคสัญลักษณ์กันเลยนะคะ วิธีคิดหนูดูวิธีคิดค่ะ ก็คือทำเป็นแท่งไว้แล้วก็แบ่งค่ะ เท่าไหร่นะคะ บริษัทแห่งหนึ่งส่งสินค้าไปต่างประเทศแล้วเท่าไหร่นะคะ คือสีเขียวค่ะ คือ 624,180 ค่ะเขียนลงไปนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าเหลือก็คือเท่ากับใช่ไหมคะ เหลือเท่าไหร่คะที่ยังไม่ส่งหรือ 530,000 ตันค่ะ เราจะต้องมาหาวิธีคิดนะคะ ก็คือทั้งหมดค่ะ เห็นข้างบนไหมคะ เราจะต้องเอามาบวกกันก็คือรวมกันนั่นเองค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะ บริษัทแห่งหนึ่งก็คือสี่เหลี่ยมค่ะ อะไรคะ ต้องการส่งสินค้าไปขายต่างประเทศ ส่งออกก็คืออะไรคะ วิธีลบค่ะ ลบนะคะ ลบออกเท่าไหร่คะ 624,180 ค่ะ เหลือก็คือเท่ากับนะคะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 530,000 ค่ะ แต่วิธีคิดของเราจะต้องทำไงคะ เอามารวมกันนะคะ วิธีคิดของเราจะต้องเป็นวิธีบวกค่ะ พอเราได้คำตอบแล้วนะคะ เราก็เอามาแทนค่าในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เรามาดูวิธีคิดของเรานะคะ วิธีคิดของเราก็คือประโยคสัญลักษณ์นั่นเอง สี่เหลี่ยมค่ะ เท่ากับวิธีคิดเป็นวิธีบวกใช่ไหมคะ ก็เอา 624,180 ค่ะ บวกกับ 530,000 ค่ะ วิธีทำค่ะ ถ้ามันยาวหนูก็ย่อนะคะ บริษัทส่งสินค้าไปแล้วเท่าไหร่คะ ก็เอาจำนวนนี้ลงมาเขียนเลยนะคะ แล้วก็ใส่หน่วยค่ะ ก็คือคำว่าตันนะคะ ต่อไปค่ะ เหลือสินค้าอยู่ เหลืออยู่เท่าไหร่คะ เหลือเอามาเขียนค่ะ ตั้งหลักให้ตรงนะคะ เขียนลงไปค่ะ ต่อไปค่ะ ดังนั้นบริษัทต้องส่งออกสินค้าทั้งหมดเท่าไหร่คะ หน่วยของเราเป็นตันใช่ไหมคะ หนูก็เขียนไว้ แล้วเรามาบวกกันค่ะ ผลลัพธ์จะอยู่ที่ 1,154,180 ตันค่ะ ตอบค่ะ เป็นเลขไทยนะคะ หน่วยเป็นตันด้วยนะคะ เราไปดูข้อที่ 4 กันเลยค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ปีนี้พ่อมีรายได้จากการทำงานประจำจำนวนหนึ่งอะไรคะจำนวนหนึ่งก็คือสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เมื่อรวมกับโบนัส 120,000 บาท ทำให้พ่อมีรายได้รวมทั้งหมด 873,500 บาท เขาลืมเติมบาทนะคะ หนูก็ เขียนลงไปด้วยก็ได้ค่ะ ปีนี้พ่อมีรายได้จากการทำงานประจำเท่าใด เรามาดูวิธีคิดกันเลยค่ะ วิธีคิดนะคะ อะไรคะ โบนัสของคุณพ่อใช่ไหมคะ อันดับแรกเราก็ต้องทำเป็นช่องแล้วก็แบ่งค่ะ แบ่งนะคะ โบนัสของพ่อค่ะเท่าไหร่ 120,000 บาทค่ะ แล้วก็รวมทั้งหมดก็คือวิธีบวกใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะก็เอาจำนวนนี้นะคะ ลงมาเขียนค่ะก็คือ 873,500 ค่ะ ก็คือ 2 แท่งนี้นะคะ ต้องรวมกันค่ะ ให้เท่ากับ 873,500 นะคะ ประโยคสัญลักษณ์เลยค่ะ ปีนี้พ่อทำงานบริษัทแห่งหนึ่งใช่ไหมคะ ก็คือแห่งหนึ่งคำว่าแห่งหนึ่งค่ะ ก็คือสี่เหลี่ยม เมื่อรวมก็คือวิธีบวกค่ะ บวกกับเท่าไหร่คะ บวกกับ 120,000 บาทค่ะ ต่อไปค่ะก็คือ อะไรคะ พ่อมีรายได้ทั้งหมดก็คือเท่ากับค่ะ เท่ากับ 873,500 ค่ะ แต่วิธีคิดของเราเป็นอะไรคะ วิธีคิดของเราถ้าเราจะหาส่วนต่างเราก็ต้องเอามาลบกันค่ะ วิธีคิดของเราเราต้องเอามาลบกันนะคะ วิธีลบก็คือ ตัวตั้งต้องเป็นจำนวนที่มาก ตัวลบต้องเป็นจำนวนที่น้อยค่ะจำนวนที่มากของเราก็คือ พ่อมีรายได้ทั้งหมดค่ะ ก็เอาลงมาเขียนนะคะ เท่าไหร่เอาจำนวนนี้ลงมาเขียนค่ะก็คือ 873,500 ค่ะ หน่วยเป็นบาทก็เขียนหน่วยด้วยนะคะ ตัวลบของเราก็คือโบนัสใช่ไหมคะ โบนัสเท่าไหร่ 120,000 บาทค่ะ ตั้งหลักให้ตรงนะคะ ดังนั้นค่ะก็คือสิ่งที่เราต้องหาคำตอบค่ะ ก็คือพ่อมีรายได้ประจำใช่ไหมคะ เท่าใด ก็ลบกันออกมาค่ะ ลบกันออกมาแล้วอย่าลืมใส่หน่วยนะคะ คือบาทนั่นเอง ลบกันออกมาแล้วผลลัพธ์อยู่ที่ 753,500 ค่ะ หน่วยเป็นบาทก็เขียนบาทด้วยนะคะ ตอบเป็นเลขไทยค่ะ แล้วก็ใส่หน่วยเป็นบาทด้วยนะคะ คลิปนี้คุณครูไม่มีการบ้านนะคะ เดี๋ยวเราสอบกลางภาคเสร็จเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ เป็นคลิปที่ 38 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ